กล้วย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 เหมือนด่าคนดูเลยกล้วยกล้วยกล้วยขวดกล้วยขวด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 กล้วยกล้วยกล้วยกระป๋อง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  กี่อยากให้ไฟแดงนะเอาไฟเขียวแล้วอันนั้นขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดบนท้องถนนกันโดยการสวมบทเป็นเด็กขายพวงมาลัยในเกมนี้ครับผมเกมนี้เป็นเกมฝีมือคนไทยนะฮะสามารถเข้าไปใน Steam และกด wishlist ได้นะฮะอย่างแรกเลยขออนุญาตตั้งค่าก่อนนะฮะโอ้โหภาษาไทยเขาน่าจะเป็นแบบค่ายเกมอารมณ์ดีนะแบบว่าความสวยงามกราฟิก อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ดีธรรมดา โอ้โหซอยนี้น่าไปมากเลยครับซอยจัว ซอยจู้หนึ่งโอเคเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะนี่ขอบคุณที่หยิบเกมเล็กๆนี้มาเล่นนะครับตัวทดลองนี้มีความยาวประมาณยี่สิบนาทีอันนี้เกมนี้เป็น demo นะฮะแล้วก็ไม่มีระบบ save เกมโอเคเข้าใจได้ไปลุยฮะ สายหยอดสุดเดชเลยครับผมณที่แห่งหนึ่งไอ้หนูพวงมาลัย ไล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  แสงสว่างที่แยงตานั้นที่อยู่ในประเทศแห่งหนึ่งที่ซึ่งมีวัฒนธรรมและความเชื่อหลอมรวมกันในชีวิตประจำวันมีธรรมเนียมปฏิบัติหนึ่งที่นิยมทำกันมาคือการแขวนพวงมาลัยไว้ที่คอนโซลหน้ารถอ่าเพื่อเขาจะเอาไว้บูชานะฮะแม่ย่านางเนี่ยขออนุญาตเปลี่ยน feel นิดนึงให้เกิดความโชคดีแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุจากท้องถนนและการเดินทางนะฮะไม่เพียงแค่ด้านความเชื่ออย่างเดียวดอกไม้ที่สวยงามก็มีกลิ่นหอมทำให้สดชื่นเลยนะ fresh fresh เหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆอย่างบ้านเราเป็นอย่างยิ่งการแขวนพวงมาลัยจึงแบบเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาช้านานแล้วก็ยังมองเห็นได้อยู่ในชีวิตประจำวันด้วยเหตุนี้ก็จึงมีเด็กที่แบบขายพวงมาลัยกลางสี่แยกจราจรสม่ำเสมอคนขายพวงมาลัยตามสี่แยกเหล่านี้ก็ต้องมีตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ไปกระทั่งจนถึงเด็กมัธยมหลายๆคนมักจะมาจากกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะฮะการขายพวงมาลัยถือเป็นช่องทางการเลี้ยงชีพทั้งตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวไปด้วยนี่ถึงแม้งานแบบนี้จะพบเห็นได้ทั่วไปฮะแต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าบางคนมองว่าเป็นการเอาเปรียบแล้วก็ใช้แรงงานเด็กเงี้ยบางก็ว่าเป็นการทำมาหากินเพื่อเอาชีวิตรอดเอาตัวรอดอะไรประมาณนี้ในเรื่องราวนี้นะฮะคุณจะรับบทเป็นคนขายพวงมาลัยตัวน้อยและผมนะฮะเด็กชายซายยอ <laughs> ไม่ใช่และผมนะฮะเด็กชายสมชายนี่เป้าหมายของผมคือต้องขายของสี่แยกที่นี่เพื่ออสอบเข้าโรงเรียนมัธยมในฝันนี่เด็กชายสมชายซายยอสุดเดชมาทบทวนงานขั้นพื้นฐานกันก่อนนี่อันนี้เราขายเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะฮะถนน สารขันโรดนะครับผมในประเทศสารขันแห่งหนึ่งนี่คือสี่แยกที่เจ้าหนูจะลงทำงานอ่าเมื่อเราติดไฟแดงบางคันอาจจะสั่งของจากคุณนะนะในขั้นตอนแรกก็เอามาเตรียมของกันก่อนหยิบพวงมาลัยสองพวงจากกระติกนี่ขออนุญาตฮะหยิบพวงมาลัยกันก่อนเลยสองพวงอ่าผมครับอ้าวผมผมหยิบมาสามพวงเลยอ๋อพวงละสิบสี่บาทนี้เป็นต้นทุนในการแบบผลิตพวงมาลัยของเราไงเยี่ยมกูดเรามารอไฟแดงกันโอเคไฟเขียวนี่ขายไม่ได้นะเดี๋ยวรถชนตุยไปซะก่อนไฟเหลืองและแดงป้าบอ่ะรอแดงอ่ะมีตุ๊กๆด้วยครับลูกค้าสั่งของนะฮะไปที่กระจกฝั่งคนขับแล้วก็ขายถูกต้องสวัสดีครับเอ่อพวงมาลัยไหมครับนี่ฮะพวงมาลัย power สติกเกอร์ลายไทยไปด้วยแรงศรัทธามีพระนำหน้าด้วยขอบคุณครับผมขอบคุณขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้บ้านเรานะฮะโอเคบ้านเราจะ พวงมาลัยอยู่ทางขวานะครับแต่ถ้าไปขายที่ต่างประเทศก็พวงมาลัยซ้ายเมื่อคุณขายพวงมาลัยคนขับอาจจะทิ้งพวงมาลัยเก่ามาให้คุณอ่าโอเคทิ้งพวงมาลัยเก่าให้เขาด้วยโอเคครับพวงมาลัยเก่าแล้วผมเอาไปทิ้งที่ถังขยะสีเหลืองนี้ทิ้งพวงมาลัยสีเหลืองๆโอเคเรียบร้อยเสร็จโอ้โหเยี่ยมกูดเยี่ยมกูดแล้วก็อย่ากีดขวางการจราจรด้วยนะเดี๋ยวจะแห้งซะก่อนไม่ได้สอบรับพวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยนี่เนี่ยมาเลยครับผมสนับสนุนหน่มน้ายครับเด็กๆขอบคุณมากครับผมพี่ได้ครับพี่เนี่ยโอ้โหนี่กระบะซิ่งซะด้วยโอ้โหกล่องตัดหรือเปล่าครับพี่ขอบคุณนะครับโอ้โหพี่อย่าลืมรีวิวห้าดาวให้ด้วยนะครับแหมขอบคุณจริงๆครับพี่ชายโอ้โหไฟแดงยาวนานครับตามประเทศแถวๆนี้เลยฮะไฟเขียวสามวิครับไฟแดงตลอดไปโอ้โหรถติดยาวเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่าตามหลักฟิสิกส์แล้วครับรถคันข้างหน้ามันจะไปก่อน เอามันสุดแค่นี้แล้ววะ มันไปต่อไม่ได้แล้วไหมกินส้มตำได้ไหมโอ้โหไม่ขออนุญาตครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยผมชอบไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้นะผมค่อนข้างที่จะแบบว่า เอฟ ซี เขาเลยจากวันนั้นวันที่เธอจากไป
จากวันนั้นวันที่เธอจากไป
อ่าไฟเหลืองครับไฟแดงไปฝั่งคนขับครับนี่พวงมาลัยครับพี่พวงมาลัยครับพวงมาลัย power สติกเกอร์ลายไทยไปครับพี่อ้าวโหคันนี้คันสีเขียวนี่จะเอาสักสองพวงนะพี่นะอ๋อสีเขียวเขาว่าเหนียวซับนะฮะเอาเลยครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปเอาพวงมาลัยที่กระติกก่อนนะโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่สนับสนุนเด็กตัวน้อยๆได้สอบเข้าโรงเรียนมัธยมนะฮะอ่ามีพวงมาลัยเหลืองมาอันนึงครับโอ้โหนี่ไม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 ่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้จะขายอันไม่ดีครับขอโทษครับมือมันลั่นไปหน่อยนี่ตัดหน้า ตัดหน้าไม่ได้เกมว่ะมุงแงเลยโอ้คุณโดนใบเหลืองเขาให้แล้วอย่ากีดขวางจราจรขอขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษแม่นเป็นอันตรายนะครับชีวิตจริงอย่าทำนะทำแต่ในเกมอย่างเดียวอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับเดินตัดหน้ารถนี่เดี๋ยวแห้งได้ง่ายๆครับอันนี้รถตู้ฮะขอบคุณครับขอบคุณที่สนับสนุนครับไอ้สัปดาห์ที่หนึ่งนะฮะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสี่สิบสามวิเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ขายผิดพี่อ่าพวงมาลัยสีเหลืองอันนี้เป็นพวงมาลัยแบบตัว secret ฮะพี่สนใจแบบว่าพวงมาลัยกาชาไหมพี่ผมสามารถ <laughs> ไปฝั่งนู้นได้ไหมแหมอยากไปฝั่งนู้นแล้วกันห้ามขับรถนะฮะ event rush คืออะไรวะปึ๊บ เออโดน สองใบเหลืองอ่ะ ไปครับด่วนเลยครับผมโดนแล้วสองใบเหลืองอยากจะรู้แล้วกันถ้าโดนหลายๆใบเหลืองจะเป็นยังไงรู้รู้ว่าผมจะโดนปรับหรือไม่เราเอาพวงมาลัยไปทิ้ง เสร็จแล้วโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเกือบไปแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้ไฟเขียวสิบวิไฟแดงสี่สิบวิไฟเหลืองก็ไปยังไปไม่ได้นะไฟเหลืองโอเคเอาหนึ่งพวงนะพี่ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับผมจะเข้าไปสอบโรงเรียนมัธยมให้ดีที่สุดเลยครับพี่มีคันไหนครับโอ้คันแดงได้เลยครับนี่ครับหนึ่งพวงฮะขอบคุณครับผมและเราไม่ได้ดูเลยว่าราคาบนพวงละเท่าไหร่เราลงทุนไปพวงละสิบสี่บาทนะไม่มีใครฝากทิ้ง เรียบร้อยจบวันที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วอาทิตย์ที่หนึ่งไม่ใช่วันที่หนึ่งโอ้โหนี่เราขายไปอาทิตย์เลยเนี่ยเลือกกิจกรรมในวันหยุดหนึ่งสัปดาห์จบลงแล้วเราต้องไปโรงเรียนวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วมาขายพวงมาลัยหลังเลิกเรียนเอ่อทำเอาเจ้าหนูน้อยเนี่ยเหนื่อยล้าไม่เบาเนี่ยแต่อะไรก็ตามเขาก็ภูมิใจกับเงินที่ได้ มาด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง นี่จะเป็นเงินที่ทำให้ฝันของเขาในการเข้าโรงเรียนดีๆของเจ้าหนูน้อยเป็นจริง และยังมีเพื่อจ่ายค่ารายจ่ายรายสัปดาห์ด้วย ค่าใช้จ่ายสัปดาห์นี้นะหกสิบบาทนะครับผมและนี่ก็คือค่าประสบการณ์ที่ได้มาจากการทำงานอ่าแน่นอนทำงานก็ต้องได้ประสบการณ์ครับ ซึ่งจะได้พัฒนาทักษะนี่จะอัปเกรดทักษะ
จะอัปเกรดทักษะ
เออเกมนี้มันทำดีว่ะมันมีสกง skill อะไรด้วยสงสัยมันจะมี skill แบบว่าหยุดไฟเขียวอะไรอย่างงี้ป่ะการอัปเกรดอาจจะช่วยเพิ่มช่องทางใหม่ๆในการค้าขายอ๋อไอที่เราคิดมันแฟนตาซีเกินไปเพิ่มความหลากหลายกับสินค้าในภายหลังนี่ค่าความฉลาดจะเป็นตัวตัดสินเมื่อเจ้าหนูสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนในอนาคตหากสะสมทุกๆเอ่อหนึ่งร้อยค่าความฉลาดจะทำให้ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่าสุดท้ายคือต้องจับตามองความเครียดนะเครียดมายี่สิบแล้วตอนนี้ลองให้เจ้าหนูได้ทำกิจกรรมผ่อนคลายบ้างนานๆทีลองดูไหมล่ะไอ้หนูเด็กเกินไปหรือเปล่าในการแบบหัวผมมันคิดแต่ของไม่ดีทั้งนั้นเลยหากค่าความเครียดสูงเกินไปก็ทำให้ป่วยได้ครับผม อ๋อฝ่าฝืนกฎจราจรตรงนี้ความเครียดบวกหกเลยโหเครียด อาทิตย์นี้กูเครียดมากเลยกูเครียดมาก อ่ะไปสนามเด็กเล่นเนี่ยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์จะได้รับเอ่อ action point เพื่อทำกิจกรรมต่างๆสำหรับวันนี้ลองไปที่สนามเด็กเล่นกันก่อนจำได้ว่ามีรุ่นพี่ที่รู้จักอยู่เขาอาจจะช่วยอธิบายการสอบเข้าโรงเรียนให้ฟังได้นี่ตอนเราใช้ต้นทุนซื้อของไปสองร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับรายจ่ายอื่นๆอีกหกสิบบาทก็คือ ได้กำไรหกบาทขายพวงมาลัยไปทั้งสัปดาห์กูได้กำไรหกบาทเลยเนี่ยอ่ะไปอีเวนต์ครับสนามเด็กเล่นได้มาถึงที่สนามเด็กเล่นใกล้ๆบ้านแล้วห่างออกไปไม่กี่นาทีเองสนามเด็กเล่นในวันหยุดเนี่ยคึกคืนไปด้วยอ่าเหล่าเด็กๆเจ้าหนูก็ไม่ค่อยได้มาที่นี่ในวันธรรมดาเลยเพราะเขาต้องขายพวงมาลัยหลังจากเลิกเรียนนะนะในบรรดากลุ่มเด็กๆนั้นก็มีรุ่นพี่ของเจ้าหนูเขาแก่กว่าหนึ่งปีแล้วตอนนี้ก็ได้ขึ้นชั้นมัธยมแล้วอ๋อเราอยู่ป หก ใช่ไหมอยู่ประถมอยู่กลุ่มเด็กๆอ่ะมักจะไปที่บ้านเขาเสมอๆเพราะมีแบบเครื่องเกมแบบเพจ PlayStation นับว่าโคตรเจ๋งเลยสำหรับเด็กๆอ่ะละแวกนี้นะโยโย่เป็นไงบ้างเห็นนายบนถนนเมื่อวานระหว่างฉันกลับจากโรงเรียนด้วยขายดีไหมอ่ะกูเอาจริงๆว่าทั้งสัปดาห์กูได้หกบาทเจ้าหนูพยักหน้าแล้วก็ถามถึงโรงเรียนมัธยมที่รุ่นพี่เรียนต่อเล็งโรงเรียนเทศบาลอันเดียวกับฉันไว้อยู่เหรอถึงจะไม่หรูหราเท่ากับโรงเรียนประจำจังหวัดแต่ก็ไม่ได้เข้าง่ายนะไอ้รูปหล่อซายอสูเดโควต้าสอบเข้ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นโอเคไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากแต่ก็ต้องเตรียมตัวหน่อยนะจะว่าไปก็ยังมีหนังสือติวเหลือทิ้งไว้อยู่เลยนายจะเอาไปไหมเดี๋ยวบ่ายนี้ว่าจะไปเล่นเกม PlayStation ที่บ้านพร้อมกันพอดีนายก็ตามมาด้วยสิแล้วจะได้หยิบหนังสือติดมือกลับบ้านไปด้วยไอ้นี่มันหลอกหนุ่มนะเราอย่าไปเชื่อใจมันเอา PlayStation มาล่อเนี่ยแบบนี้เนี่ยเสร็จมาหลายรายแล้วเจ้าหนูตอบตกลงไปอย่างดีใจจะได้ไปเล่นเครื่อง PlayStation ด้วยหวานเจี๊ยบหวานเองหรือหวานรุ่นพี่เองถามจริงถามคำเดียวถึงแม้ว่า จะไม่ได้เล่นได้นั่งดูคนอื่นเล่นก็มีความสุขแล้วเฮ้ยมันเป็นชีวิตสมัยก่อนเหมือนกันนะเฮ้ยผู้ชมค่าความเครียดลบไปยี่สิบฮะแม่อยู่บ้านเพื่อนถึงตอนเย็นแล้วก็ค่อยกลับบ้านนะฮะแล้วก็กลับมาที่บ้านนะคืนนี้เจ้าหนูน้อยลองลองคุยกับพ่อแม่เรื่องเป้าหมายที่จะสอบเข้าโรงเรียนก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีแต่เนื่องจากฐานะทางบ้านดูเหมือนว่าเจ้าหนูน้อยต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเองนะฮะโรงเรียนเทศบาลเนี่ยเป็นโรงเรียนรัฐในพื้นที่ที่มีระดับใช้ได้เลยทีเดียวด้วยที่นั่งที่จำกัดจึงมีการแข่งขันระดับหนึ่งนะฮะแล้วระดับสองระดับสามเป็นยังไงไม่รู้นะฮะแต่มีการแข่งขันระดับหนึ่งนี่ค่าเทอมนั้นก็ฟรีนะฮะเพราะเป็นการศึกษาภาคบังคับจากโรงเรียนรัฐบาลแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าอาหารค่าหนังสือค่าเครื่องแบบนะที่ต้องจ่ายเองจากที่ได้ยินมาจากรุ่นพี่นะเจ้าหนูน้อยต้องเตรียมเตรียมตัวไว้ประมาณ สองพัน ค่าความฉลาดนะคือตอนนี้กูศูนย์เลยโง่มากสำหรับการสอบเข้าก็ สามพัน บาทความฉลาด สองพัน เงิน สามพัน นะครับสำหรับค่าใช้จ่ายนะการสอบคัดเลือกจะถูกจัดขึ้นประมาณสัปดาห์ที่สิบห้าเจ้าหนูต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะอันนี้เพิ่งเอ่อขายของได้สัปดาห์ละหกบาทสิบห้าสัปดาห์อันเนี้ยกูค่าความฉลาดศูนย์เหมือนไอเด็กคนนี้เลยตอนเนี้ย ก็ถ้าคิดไวๆก็ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท <laughs> กูจะไปหา สามพัน ได้ยังไงกูขายได้อาทิตย์ละหกบาทเดี๋ยวบ้าบอนี่แล้วด้วยหนังสือเรียนที่ได้มาจากรุ่นพี่เจ้าหนูก็มีกำลังใจเต็มที่แล้วก็ติวกันในวันนี้เลยดีกว่าติวหนังสือมาไปครับติวหนังสือโอ้โหเฮีย เกมนี้ต้องทำกูขายหน้าแน่ๆมาเรามาเรามาติวหนังสือกันครับไปลุยเอาผมพร้อมแล้วยังไงหกบวกสองแปดครับผมคณิตคิดเร็วคิดเร็วอยู่แล้วเจ็ดแน่นอนหนึ่งบวกหกศูนย์บวกหกได้หกครับผม ศูนย์บวกสี่ได้สี่ฮะโอ้โหง่ายๆสี่บวกศูนย์ได้สี่เหมือนกันนะครับแปดลบหนึ่งได้เจ็ดครับแหม ห้าลบห้าเหลือศูนย์ครับสองบวกหก แปดแปดสองบวกหกได้แปด แปดลบหกเหลือสอง คุณคณิตคิดไวเอ้าศูนย์ลบหกได้ลบหกเออนี่หนึ่งคะแนนศูนย์ลบเจ็ดลบลบเจ็ดครับผม สามคูณสี่ สี่สี่สามสิบสอง สองแปดสองบวกแปดได้สิบนี่ combo combo สองหกสิบสอง หกห้าสิบเอ็ดนี่บวกนะฮะหกลบสามเหลือสามสิบเอ็ดลบหกเหลือห้า ห้าลบสามเหลือสองเฮ้ยห้าบวกสามเป็นแปดนี่มีเฉลยด้วย สิบสี่บวกแปด ไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยเริ่มยากแล้วเหี้ยทำแบบฝึกหัดไปยี่สิบข้อถูกสิบแปดครั้งพลาดไปสองครั้งแหมถือว่าโหดเลยทีเดียวอยู่อันดับหนึ่งแล้วความฉลาดเพิ่มมาห้าสิบสามเมื่อไหร่กูได้พันหนึ่งความเครียดบวกมาห้าติวหนังสือมันต้องเครียดเป็นธรรมดาอยู่เลยครับสามารถดูภารกิจปัจจุบันได้ที่นี่ตลอดเวลาก่อนที่เริ่มสัปดาห์ที่สองมาถึงการเพิ่มทักษะครับใช้ อี เอ็กซ์ พี เพื่ออัปเกรดทักษะอ่ะมาไหน skill ว่ายสวย เฮ้ย แม่งเจ๋งนะสามารถไหว้ขอความเห็นใจลูกค้าได้ถ้าทำให้ลูกค้าที่ไม่สนใจซื้อกลับมาซื้อของได้ว่ะโอ้อันนี้เออดีนะเด็กเด็กที่มันแบบไหว้น่ารักน่ารักกับผมใจอ่อนนะพอแป๊บเดียวนะสามอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคขอโทษแม่ สตีฟล็อกแปดอะนะ <laughs> คุณผู้ชมอาจจะพอเดาได้ว่าในหัวมันคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยท่อแป๊บเราเอามาห้อยพวงมาลัยเพิ่มครับจากสี่เป็นห้าแต่ที่ผมคิดเนี่ยคือ <laughs> เอาท่อแป๊บไปทุบอันนี้ร้อยพวงมาลัยปลดล็อกโต๊ะร้อยพวงมาลัยอ๋อร้อยสินค้าพวงมาลัยขั้นสูงขึ้นขายได้แพงขึ้นอ่าโอเคเอาไหว้สวยไปก่อนเก้าสิบหก อี เอ็กซ์ พี อ่ะไปต่อครับสัปดาห์สัปดาห์ถัดไป week ที่สองมาครับเรามาทักษะการไหว้ไหนดูซิว่ายังไงสอนหน่อยเมื่อลูกค้าที่ยังไม่ตัดสินใจซื้อลองไหว้สวยๆโดยการกดปุ่มไหว้ค้างไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่จะใจอ่อนนะแต่อย่างน้อยก็ยังดีที่ได้ลองอ่ะไหนลองไหว้สิสวัสดีครับพี่พี่ซื้อไหมครับซื้อไหมครับพี่นะครับพี่ขอขอซื้อผมหน่อยครับพี่พี่ครับซื้อหน่อยครับกูกูกูไหว้ซ้ำกู เอาไหว้ซ้ำไม่ได้ไม่ซื้อแหมรำคาญจริงๆพี่ครับซื้อหน่อยครับพี่ไอ้คันนี้มันซื้อแน่นอนเพราะมันมีสองคันอ่ะซื้ออ่ะอ่าได้ครับพี่อ่าเอาไปสองไม่ไม่สองเลยอ่ะพี่แหมครับผมครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับผมครับผมครับพี่ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่สำล้อครับพี่สำล้อครับซื้อไหมครับพี่ พี่สำล้อซื้อผมหน่อยครับพี่พวงมาลัยผมร้อยสวยๆเลยครับสดๆใหม่ๆอ๋อคันนี้ซื้อกูไม่สนใจมึงก็ได้ครับผมขายคันหนึ่งนี่คันนี้แหมลีมูซีนพี่ครับพี่คันดำคันข้างหน้าซื้อนะครับพี่รุ่นเดียวกับพี่นะครับพี่อย่าไปยอมเขานะครับพี่ซื้อผมครับไอ้เวนเอ้ยกูยืนตรงนี้แหละติดใบเหลืองไหมห้ามขยับนะเดี๋ยวขยับเดี๋ยวโดนใบเหลืองแต่มันไม่ไม่ค่อยเหมือนประเทศแถวแถวบ้านเราสักเท่าไหร่นะถ้าบ้านเรานี่ฝ่าเลยนะไฟเหลืองพี่ครับพี่กระบะครับแม่จูนกล่องไหมพี่อ๋อไม่ใช่ซื้อพวงมาลัยผมหน่อยพี่เอ้ยเขาซื้อว่ะเปล่าไม่ได้ซื้อพวงมาลัยเขาอยากจูนกล่องสวัสดีครับขอบคุณครับพี่ซื้อผมหน่อยครับผมจะเอาเงินไปตีกันเอ้ยไม่ผมจะเอาเงินไปสอบเข้าโรงเรียนครับขอบคุณครับพี่อ๋อพี่ครับพี่เล่นมือถือเอ้ยโอ้โหไอ้ไอ้นี่ซื้อแน่นอนไม่ต้องไปเสียเวลาไหว้ใครโอ้โห น่าจะโอเคเราต้องแบบดูให้ครบก่อนครับว่าคันไหนเขาซื้อไม่ซื้อแล้วขายคันที่เขาซื้อเราแน่ๆก่อนคันนี้ซื้อแน่ซื้อชัวร์ถูกชัวร์ตัวจริงขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีคันไหนซื้อแล้วบ้างนี่คันนี้แม่คันดำเขาใจดีไงเขาแบบสายมูไงเขาก็เลยซื้อเราอุ้ยโอ้โหว่าจะเอาถังเอาไปทิ้งซะหน่อยแม่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแถวแถวนี้ที่แบบรู้มือรู้มือเนี่ยข้างทงข้างทางนี่ไม่เหลือข้างทงข้างทางนี่ก็ทิ้งหมดนะครับผม event rush แล้ว event rush นี่น่าจะใกล้แล้วมั้งน่าจะใกล้หมดนะครับแป๊บนึงครับพี่โอ้โหได้ครับเท่าไหร่นะครับโอ้โหหนึ่งพวงได้เลยครับพี่มีคันไหนครับซื้อไปแล้วจะโชคดีครับผมถูกหวยเบอร์ใหญ่ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่โอกาสหน้าพี่วนไฟแดงมาซื้อผมใหม่นะครับโอ้โหผมจะขายนี่คันนี้ <laughs> พี่รถบรรทุกครับนี่ครับซื้อไหมครับนี่โอ้โหพี่รถบรรทุกเขาซื้อว่ะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับอ่ะยืนนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมรูปหล่อสายหย่อสู้เดผมอยากแบบเดิน เอาไม่ได้ โอ้โห เดินข้ามไปไม่ได้ครับ เนี่ยอ๋อ มัน มันจะโดนรถอีกฝั่งหนึ่งชนไง อันตราย เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้นะอันตรายนะ งูมันอมไข่เข้าไปได้ยังไงวะนะ โอเคครับผมครับพี่โอ้เกมนี้มันเล่นเพลินจริงนะ ผมอยากจะให้เกมตัวเต็มมาเนี่ย ผมจะเล่นแบบเล่นยาวๆ ผมอยากรู้ว่าไอเด็กคนนี้มันจะชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อ ผมติดใจเนื้อเรื่องไม่ใช่อะไร แล้วแล้วตอนนี้ก็วันหยุดอีกอาทิตย์ได้ผ่านเข้ามา วันนี้คุณพ่อเหมือนจะมีข่าวมาแจ้งนะครับ คุณพ่อของเจ้าหนูทำงานเป็นพ่อค้าขายพวงมาลัยเหมือนกันธุรกิจครอบครัว ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ลองหางานทำดูแล้ว แต่ก็พบว่างานประจำมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มันไม่ค่อยดูตั้ง บวกกับตัวเลือกของงานจำกัดระดับการศึกษาของเขานะ จึงผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายพวงมาลัยเอเย่นซีโตเจ้าเดิม จากการขายพวงมาลัยนั้นก็ยืดหยุ่นนะบางวันก็รายได้ดี แต่ก็แลกมากับการตื่นมาเตรียมของแต่เช้ามืดทุกวัน เจ้าหนูก็อยากช่วยพ่อของเขานะครับเลยอาสาช่วยขายตั้งแต่ป ห้าแล้วก็ยังเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวอีกด้วยนะเป็นตัวอย่างที่ดีครับที่มาที่ไปก็ประมาณนั้นแหละนะเฮ้ยอาทิตย์นี้เป็นไงบ้างเรียนเป็นไงบ้างวะเรียนทันเขาไหมรูปหล่อได้คุยกับแม่แล้วนะถึงเรื่องเอ่อจะสอบเข้าโรงเรียนพ่อก็พ่อแม่ก็จะพยายามจะช่วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะไอ้หนูเอ้ยลูกพ่อแต่พ่อก็จะพยายามหางานเสริมให้แกได้อยู่พ่อมีเพื่อนในตลาดที่เขาร้อยพวงมาลัยขายส่งเขาบอกว่ารับสมัครคนช่วยร้อยพวงมาลัยนะไงล่ะป้ามี connection ด้วยเจ๋งอ่ะ <laughs> เจ๋งป้าโอ้โหป้าอย่างเฟี้ยวเลยมี connection นะร้อยพวงมาลัยไม่ยากเท่าไหร่หรอกไปลองดูก่อนดิเอออาจจะได้ไอเดียทำพวงมาลัยสวยๆนะไปหาเขาพรุ่งนี้ป้าบอกเพื่อนไปแล้วว่าจะส่งหนูไปแล้วตั้งใจเรียนร้อยพวงมาลัยกับเขาด้วยนะอ่ะโอเค action point ฮะร้อยพวงมาลัยเจ้าหนูคิดว่างานร้อยพวงมาลัยมันสำหรับเด็กผู้หญิงแต่ก็ลองไปสักนิดก็ยังดีค่าใช้จ่ายสัปดาห์นี้ลบหกสิบบาทความเครียดสัปดาห์นี้บวกสิบฝ่าฝืนกฎจราจรบวกสาม <laughs> มันฝ่าได้กี่ทีก็จะฝ่าให้แบบเต็มหลอดเลยมาฮะอาทิตย์นี้ครับแม่ดีกว่าอาทิตย์ที่แล้วฮะบวกมาสิบหกบาทไปไปร้อยพวงมาลัยไหนร้อยยังไงวะเนี่ยร้อยตามเขาบอกอ๋อหนึ่งเออฟึบ แล้วก็ดอกรักแล้วก็นี่ครับผม ดอกรักสองอันแล้วนี่ก็ มาริโก ดาวเรืองเอาผิด สองอันแล้วก็มาริโกนี่ ดอกรัก มาริโก flower love love flower อันนี้อะไรน่าจะเป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าว่ามันคือดอกอะไร อันนี้ อันนี้แบบว่าเม็ดไอใบไอดอกอะไรวะดอกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะมะเขือ ดอกมะเขือหรือเปล่าเรื่องดอกไม้นี่ผมผมไม่รู้เรื่องเลยผมโง่จัด แค่รู้จักดอกรักที่ผมก็ดีแค่ไหนแล้ว ดาวเรืองมีความเชื่อว่าจะรุ่งเรืองครับสำหรับดาวเรืองอ่าหมดเวลาแม่ร้อยสำเร็จไปสิบอันใส่ดอกไม้ไปห้าสิบสี่ชิ้นพลาดหนึ่งครั้งได้รับรางวัลเฮ้ยโอ้โหร้อยพวงมาลัยวันเดียวกูได้ยี่สิบสองบาทกูมากูไม่ไปละกูไม่ไปขายนะกูร้อยพวงมาลัยดีกว่าวะมาลุง ร้อยพวงมาลัยละอาทิตย์หนึ่งคูณคูณเจ็ดไปเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เลวนะพอทำได้เหมือนกันหลังจากเรียนเทคนิคการร้อยพวงมาลัยมาแล้วคิดว่าเอามาปรับใช้กับงานขายพวงมาลัยได้อยู่อัปเกรดทักษะร้อยพวงมาลัยดูมาทักษะร้อยพวงมาลัย โอเคร้อยพวงมาลัยปลดล็อกโต๊ะร้อยพวงมาลัยครับ action point เหลืออีกอันหนึ่งอะทำไงดีร้อยพวงมาลัยต่อดีกว่ามา มันเหลือครับ ผมร้อยต่อ แม่งรวยจัดแต่ไม่แน่ใจว่าได้ตังค์เพิ่มไหมนะ อืม ดอกรักแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะ น่าเป็นดอกไม้ไทยนะผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นกุหลาบไม่น่าใช่กุหลาบ อ่าดอกรักสองอันแล้วก็นี่ปาบปาบแล้วก็ปาบปาบปาบแล้วก็สึกกระปาบปาบหนึ่งสองสาม หนึ่ง แล้วก็ อ่าเฮ้ยมาดีมาดี รอบนี้ยังไม่ผิดเลย โอ้โหรอบนี้ได้ว่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ดพวงแล้ว แล้วก็มีนี่ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งดอกรักปั๊บปั๊บ ต้องทันต้องทันปั๊บเรียบร้อย ยังยังได้อยู่โอเค ไม่ผิดเลยว่ะ โอ้โหนี่ฮะแซงอันเดิมมาเยอะเลยครับโอ้โหนี่ได้ตังค์เพิ่มด้วยมากูไม่ไปละกูไม่ไปขายละกูร้อยพวงมาลัยดีกว่า มาลองใช้ทักษะร้อยพวงมาลัยอ่ะโต๊ะพวงมาลัย <laughs> คือกูไปหิ้วโต๊ะพวงมาลัยมาวางตรงนี้เลยเนี่ยหยิบวัตถุดิบจากกระติกแล้วก็เริ่มร้อยพวงมาลัยสูตรร้อยพวงมาลัยจะอยู่ที่โต๊ะร้อยพวงมาลัยเดินเอาไปเรื่อยๆตราบใดที่คุณยังอยู่ใกล้ๆโต๊ะอ๋องานจะเดินไปเรื่อยๆเราก็จะขายได้แพงขึ้นใช่ไหมอ่ามาแล้วครับมาตามนัดเลยเงี้ยวรอบนี้ลองให้ลูกค้าซื้อพวงมาลัยแบบใหม่ดูต้องใช้พวงแดงแล้วก็อันนี้แล้วก็พวงแดงแล้วก็อันนี้โอเคพวงแดงสองอันแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้โอเค ร้อย พวงแดงแล้วก็อันนี้ป้าบครับครับก็ผมครับแป๊บหนึ่งครับผมแหม่ยังดีที่ไฟแดงรอเราอะครับผมได้อันนี้มา โอ้โหห้าสิบบาทโอ้ยยังเจ๋งอะฉลาดขึ้นไหมวะกูอันนี้ครับนานจัดเลยอ๋อเราต้องอยู่ใกล้ๆว่ะเราต้องอยู่ใกล้ๆโต๊ะครับมาครับพี่ตามออเดอร์เลยครับตามสั่งขอบคุณครับพี่ครับผมครับพวงมาลัยระดับสองจะขายได้กำไรและ อี เอ็กซ์ พี ที่สูงกว่ามาเริ่มสัปดาห์ที่สามกันเลยมากูพร้อมละใครจะเอาอะไรกูซื้อไว้ก่อนเลยสองอันอ๋อพวงแดงธรรมดาอันนี้พวงแดงขอบคุณครับพี่อันนั้นพวงเหลืองน่าจะเป็นดาวเรืองถ้าดูจากทรงละมีใครซื้อพวงแดงธรรมดาไหมพี่นี่มีคนเอาพวงแดงธรรมดาว่ะพวงแดงเดี๋ยวเอาไปพร้อมกันเลยนี่กระทำชำเราเฮ้ยโอ้โหจริงด้วยเนี่ยผมไม่ได้ดูโต๊ะเลยนะครับเนี่ยน้องๆแหมพี่ต้องชวนจริงแหม น้องๆขอบคุณครับพี่โอ้โหไฟเขียวแล้วอะแดงนานกว่านี้หน่อยไม่ได้หรอวะฉันจะเข้าใจเด็กขายพวงมาลัยละแดงนานๆนะครับอย่าเขียวบ่อยเอาเลยครับพี่ไม่เอาเหรอพี่เอาหน่อยครับเอาไว้ทิ้งไว้ได้ด้วยวะอันนี้พวงแดงธรรมดาโอเคครับพี่ขอบคุณครับเอาพี่ครับสิบเอ็ดวิรีบซื้อนะครับไม่เอาไม่งั้นเอาท่อแป๊บฟาดหัวพี่เฮ้ยโอ้โหแล้วแม่งเล่นของยากซะด้วยไงกูไม่ขาย ไปไปไหนก็ไป <laughs> ไม่ขายเว้ยหัวร้อนแล้วก็ขาบทิ้งไว้ก่อนดินะแดงครับแดงฮึบ นี่เขาแบบสีแดงเรามาปุ๊บแล้วก็นี่เผื่อจะมีคนเอาแล้วก็เอาอันแดงไปนี่โอ้โหเริ่มเป็นงานเริ่มมีสูตรสูตรเตี๋ยวพี่ครับซื้อหน่อยครับพี่เอ้ยเราไหว้รถพ่วงไม่ได้วะพี่กระบะครับพี่กระบะซิ่งรับไหมครับพี่กระบะซิ่งอีกคันโอ้โหไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจบสัปดาห์นี้จะได้เงินเท่าไหร่โอ้โหแล้วพอดีเลยแหมเตรียมมาพอดีเป๊ะห้าดาวเราต้องเราต้องขายดอกแดงก่อนกระเป๋าเราไม่พอแล้วเดี๋ยวนะทันปะวะขอให้ทันขอให้ทันดอกแดงขอให้ทันปุ๊บ ด่วนเลยด่วนแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งพี่พี่พี่เอาก่อนพี่พี่ครับพี่พี่ครับโอ้ คุณตำรวจ เขาปิดพวงมาลัยผมอ่ะคุณตำรวจสงสารเด็กตามดำอ่ะเขาออเดอร์แล้วก็ไม่เอาอ่ะโอ้ยโอ้โหคันนี้เอาพี่ขอบคุณครับแหมอย่าลืมรีวิวห้าดาวนะครับผมขอบคุณครับพี่สีแดงหรือเปล่าวะไม่รู้อะอ่ะขายก่อนอีกพวงก็ยังดีเออพี่ เรียบร้อย จบอีกหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปสัปดาห์ที่สามจบแล้วในระหว่างทางกลับบ้านเจ้าหนูเจอเด็กสองคนคุยกันเรื่องค่าขนมเด็กคนที่หนึ่งเอ็งทำไงได้ตังค์ไปเล่นร้านเกมได้ทุกวันแบบนั้นวะค่าเก็บขวดอ่าเก็บขยะขายเก็บขยะขวดขายไงลุงร้านนั้นเขารับซื้อน่ะหลังขดหลังแข็งเก็บขยะหนึ่งชั่วโมงได้ตังค่าเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงไม่แย่ใช่ไหมล่ะเฮ้ยแต่ก็ถือว่าดีนะอย่าไปบอกใครนะข้าไม่อยากให้ใครมาแย่งเก็บอ่ากูเสือกได้ยินไงแล้วก็อย่าบอกแม่กูด้วยล่ะมึงนี่ติดเกมเข้าขั้นวิกฤตว่ะ <laughs> เก็บขยะขายเหรอเดี๋ยวจะลองดูบ้างก็ได้นี่กิจกรรมรีไซเคิลถูกเพิ่มแล้วค่าใช้จ่ายสัปดาห์นี้หกสิบบาทครับความเครียดของสัปดาห์นี้บวกสิบฝ่าฝืนกฎจราจรอ่า นี่โอ้โหจากหกบาทเราพัฒนาสัปดาห์นี้เราห้าสิบแปดบาทละไปครับไปแยกขยะขายกัน อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะทิ้งอันนี้ทิ้งอันนี้ เปิบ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  อันนี้ขวดขวดเพชรขวดรีไซเคิลครับ แล้วก็เปลือกกล้วยขวดเพชร เปลือกกล้วยขวดเพชรกล้วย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  โอ้ยพี่ขอโทษขอโทษขอโทษ เออกล้วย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 เหมือนด่าคนดูเลย กระป๋องกล้วยกล้วยกล้วยกระป๋อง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 กล้วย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 กระป๋องกระป๋องขวดเอ่อทุเรียนขวดขวดขวดกระป๋องกระป๋องกระป๋องกล้วยกล้วยกล้วยขวดกล้วยขวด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 กล้วยกล้วยกล้วยกระป๋อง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 ไอ้ลำอ่ะทุเรียนทุเรียนลำลำลำแปลว่าอร่อยขวดขวดกล้วยกล้วยกล้วยลำทุเรียนขวดทุเรียนกระป๋องกล้วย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 ลำลำเฮ้ยเหี้ยกำลังมันเลยอีกรอบอีกรอบขออีกรอบมาชึบอันนี้พลาสติกพลาสติกกระป๋องกล้วยขวดขวดเหี้ยนี่อะไรวะนี่นี่ตืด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 ทำไมมันยากกว่าเมื่อกี้วะขวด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 กระป๋องขวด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 กระป๋อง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 ปุ๊บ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 ขวดถุงถุงถุงไม่ใช่ไม่ใช่ขวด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 โอ้อดไม่มีกล้วยอ่ะโอ้ไม่มันเลยวะอันนี้ขวดเพชรกระป๋องกระป๋องปุ๊บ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 กระป๋อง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 ขวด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 เอ่อขวดอะไรวะเนี่ยมั่วหมดแล้ว <laughs> ขี้มีขี้นะขวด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 อันนี้ก็ขวดโฟมเออขี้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 กูใส่หมดเลยเดี๋ยวผิดมันก็บอกเราเองขี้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 เออขวดกระป๋องโอ้โหรอบนี้ผมมั่นใจมากนี่ร้อยหกสิบสี่โอ้โหเป็นไงฮะรวยกว่ารวยกว่าท่าอาทิตย์ผมบอกเลยรวยจัดตัวเต็มจะมีเนื้อเรื่องความยาวสิบห้าสัปดาห์นี่รบกวนช่วยกด wish list นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอ้หนูนพวงมาลัยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเรียบร้อยคุณเก่งมากขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมสนับสนุนเกมของคนไทยด้วยนะผมเล่นแล้วก็สนุกมากเลยนะครับงั้นผมสตีฟล็อกแปดในตำนานขอกราบลาไปเดี๋ยวนี้กด subscribe ไลค์แชร์เพื่อจะได้หากันเจอนะฮะใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนก็กดทิ้งซะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกด sub ใหม่เรานี้ผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บเอาครับผมขวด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